สู้ไปละ สู้ไปละ
ว้าไป
โอ้ย สู้ไปแล้วดู ดู มาแล้วมาแล้วสู้ไปแล้วสู้ไปแล้วโอ้ สู้ไปแล้วโอ้ โอ้ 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 มีไหม มีไหมโอ้
ว้าไป ได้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 
สุดยอดไหมโอ้
ว้าไป
โอ้
ไปขึ้นไปพายพี่พายขึ้นไปไหนข้างบนดีกว่า
ยาวๆเลยใช่ไหม ไปยาวๆเลย
ไปพี่ไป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 
ไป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 
ไปพายไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ไปดูการล่มของหน่อยหลายเรือหน่อย
เอ้าโซ่กันพายพายจับ เข้าไปพูดนิดๆนะ
ไปตรวจน้ำด้วย
ไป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  อย่าไปท้ออย่าไปท้อไปออกแล้วเลย มาแล้วเว้ย
แก่งเป็บซี่
ไปตรวจนั่น
หัวจวดในนั่นนะ โอ้ยเบรกโอ้โหพุดเลย แต่มันคือนี่เนี่ยไปไหน
แค่หลังลงเอง
อันนี้เขาเรียกแก่งอะไร
แก่งเป็ปซี่
แก่งเป๊ปซี่เหรอ
เนี่ย
จะดูว่าเป็นโค้กหรือเป๊ปซี่เปล่า จะดูว่าเป็นโค้กเป๊ปซี่
เนี่ยลงหลุมนี่เลยเจียวลงกี่ เอาลงหลุมนี่เลย ตรงนั้นหนึ่ง เอาลงกี่ดู ลงเสียบได้เลย
แก่งนี้หนักนะครับแก่งนี้หนักนะครับ
นะครับ ลงแต่ไม่เป็นไรครับ ตั้งเลย พี่ว่าน้ำเกล็ดกับน้ำว้าไหนแรงกันพี่
ผมยังไม่เคยไปน้ำเข็กเลยเหรอ มาแล้วมาอีกรอบแล้ว มาอีกรอบแล้วโอ้ ไม่มีใครลงตรงนี้เลยนะ
ดูไม่ได้ เจอไอ้โดบุญนะ
ไม่มีใครลงตรงกลางเนี่ย
ไม่ไหวแล้วถ้าเข้าเข้าขวา ขาเกิน ผมไปควักหัวเรือดิ ลงกลางเลย
ตรงกลางไปตรงกลางไป เร็วตรงกลาง
เออนี่กูนี่แน่นอนเลยโอ้เอาแต่แต่เอาแต่
นั่งกลางสบายชิว
เอออีกานี่
มามามา
ไม่ลงเลย
ไปชิด
ไปยันเลยลุกกันเลย
ชิดขวากันหมดเลยอ่ะ ของเราก็รอดมาแล้วครับของเราก็รอดมาอย่างโอเคครับ
ไอ้ลันลงเข้าเมื่อกี้ รีบลุกคนนะเจนะมุนเมื่อกี้นะพานะลัน ในลันกันในลันนั่นน่ะ
ร้านกับช่างโนด